สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับร้าน บีท ไบค์ ช็อป ร้านเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับ ร้าน บีท ไบค์ ช็อป ตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลองสองซอยสิบเก้านะครับ ติดกับโลตัสคลองสอง วันนี้ผมจะพามาชม Kawasaki Z เก้าร้อย นะครับ ABS ปี สองพันสิบเจ็ด สีเทาดำเท่คันนี้ รถสภาพนางฟ้านะครับ ไม่มีล้มไม่มีชน ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพสวย ใส หล่อๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมว่า Z เก้าร้อย คันนี้วิ่งมากี่โลแล้วไปชมกัน วิ่งมา ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลนะครับ ถือว่าน้อยมากๆ ไมล์แท้นะครับ ไม่มีการกอไมล์รับประกัน เดี๋ยวผมจะพามาชมต่อเลยว่ารอบๆคันของ Z เก้าร้อย คันนี้ สภาพเป็นยังไงมาบ้าง ไปชมกัน จานเบรกหน้าไม่มีเส้นไม่มีรอย สวยครับ ดอกยางหน้าเต็มครับ รถสภาพแฟริ่งสวยนะครับ ไม่มีแตก สีเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะครับ สภาพเครื่องแข็งไม่มีรอยไม่มีแกะ สภาพท่อสะอาด เดิมจากโรงงานเลยนะครับ ใสมากๆ Z เก้าร้อย คันนี้ไม่มีรอยเลย สภาพสีสวยเลยนะครับ จานหลังไม่มีเส้นไม่มีรอย สวยครับ ดอกยางหลังเต็มครับ หล่อมากๆเลยครับ Z เก้าร้อย คันนี้โซ่สเตอร์สะอาดสวยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมต่อเลยว่า Z เก้าร้อย คันนี้ได้เพิ่มของแต่งอะไรมาบ้าง เดี๋ยวผมบอกก่อนเลยนะครับว่าแต่งเต็มลำเลยนะครับคันนี้ กาดหม้อน้ำแต่งครับ กันล้มแต่งครับ นี่มาพร้อมกับน็อตทองนะครับ รอบแข้งหัวโกโลแต่งครับ นี่เป็นน็อตทองหมดเลยนะครับ หล่อมากๆ มาพร้อมกับกระจกแต่งครับ มาพร้อมกับท้ายสั้นนะครับ พับขึ้นพับลงได้แต่งครับ ไฟเลี้ยวหลังตาแมวนะครับ แต่งครับ แต่งเต็มลำเลยครับคันนี้ มาพร้อมกับท่อ Akrapovic แบบ slip-on นะครับ แบบลั่นๆ แต่งครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงเครื่อง Z เก้าร้อย จะเป็นยังไงบ้างไปฟังกัน สำหรับเสียงเครื่อง แซด เก้าร้อย เสียงเครื่องปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงท่อ Akrapovic ว่าจะดังเพราะแบบไหนไปฟังกัน โอ้โห เสียงท่อแบบลั่นๆเลยครับ เล้าใจไปเลย สำหรับ แซด เก้าร้อย คันนี้ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ แต่ไฟเลี้ยว ไฟผ่าหมาก ไฟสูง ไฟต่ำ ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ สำหรับ Kawasaki Z เก้าร้อย ABS ปี สองพันสิบเจ็ด สีเทาดำ เท่คันนี้ ร้านบีไปช็อปได้ตั้งราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ ร้านบีไบช็อปโปรลดสุดประเทศ ฟรีค่าจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน ส่งฟรีทั่วประเทศ ลดจากหน้าป้าย หนึ่งหมื่น บาท ถึง หกหมื่น บาททุกคันในร้าน รับประกันเครื่องระบบไฟ หนึ่ง เดือนเต็ม รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจ บีทไบค์ ช็อป ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ